สวัสดีครับเกากระแสวันนี้เรามาย้อนไทม์ไลน์ตัดไฟชายแดนไทยเมียนมาว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหลังกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดจุดกำเนิดแรกเริ่มนั้นมาจากการที่นายรังสิมันต์โรมสสพรรคประชาชนนะครับได้อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีการแฉข้อมูลว่าบ่อนคาสิโนและธุรกิจผิดกฎหมายหลายแห่งพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาใช้ไฟฟ้าและน้ำมันสำหรับเครื่องปั่นไฟรวมทั้งเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของไทยไปหลอกลวงคนทั่วโลกหลังจากนั้นนะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้มีมติครม.เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ให้แก้ปัญหาอาชญากรรมที่ตั้งอยู่ชายแดนของไทยกับเมียนมาโดยกำชับหลายฝ่ายหลายหน่วยงานให้ปราบปรามการพนันออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนทั้งที่ใช้ทรัพยากรของไทยทั้งไฟฟ้าน้ำประปาและการสื่อสารในการกระทำความผิดและสั่งดำเนินการระงับการให้บริการสาธารณูปโภคทั้งหมดนะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องการที่ประเทศไทยจ่ายไฟให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นก็ได้เงียบหายไปหลังจากนั้นได้กลับมาเป็นกระแสความสนใจอีกครั้งหลังจากเกิดกรณีซิงซิงดาราชาวจีนโดนหลอกให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเมียนมาและวันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกแปด นายรังสิมันต์โรมสสพรรคประชาชนได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับเรียกร้องให้กฟผ.หยุดจ่ายไฟให้ประเทศเพื่อนบ้านและกลายเป็นว่าไปจ่ายไฟให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์พร้อมชี้เป้าว่าถ้ารัฐบาลอยากแก้ปัญหาค้ามนุษย์อย่างจริงจังมีมาตรการทำลายอย่างหนึ่งในนั้นคือการตัดน้ำตัดไฟตัดแล้วต้องป้องกันไม่ให้มีการใช้น้ำมันปั่นไฟซีลชายแดนให้เข้มแข็งหลังจากนั้นวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกแปด นะครับนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้กำกับดูแลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้ออกมาตอบโต้ว่าการจ่ายไฟของกฟผ.นั้นเป็นการทำสัญญาแบบรัฐต่อรัฐไม่ได้ส่งไฟให้กับคนที่กระทำผิดกฎหมายโดยตรงโดยมีนโยบายชัดเจนว่าการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับประเทศเพื่อนบ้านแล้วพบว่าเขาได้นำไปทำในเรื่องที่ผิดกฎหมายกระทบต่อความมั่นคงของเรานั้นเราจะตัดไฟทันทีหลังจากนั้นในสมัยประชุมสภาวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายรังสิมันต์โรมได้อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่ชายแดนรอบประเทศไทยโดยตอนหนึ่งได้ชี้ให้เห็นว่าประเด็นที่ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์รอบประเทศไทยเติบโตเพราะมีการขายไฟฟ้าจากประเทศไทยให้กับประเทศเพื่อนบ้านเช่นที่จังหวัดตากพบว่ามีนอมินีคือบริษัทชนกลุ่มน้อยเข้ามาซื้อไฟจากไทยโดยพื้นที่ดังกล่าวถูกปล่อยให้ทุนเทามาเช่าพื้นที่ซึ่งการซื้อไฟส่วนใหญ่จะเข้าไปสนับสนุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์และที่เป็นการตอกย้ำลงมานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอกย้ำประเด็นดังกล่าวเพิ่มมากขึ้นหลังจากหนังสือพิมพ์ The Global New Light of Myanmar ซึ่งเป็นสื่อทางการเมียนมาฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ได้เขียนระบุถึงการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์บริเวณชายแดน โดยหลายช่วงโจมตีประเทศเพื่อนบ้านที่น่าจะหมายถึงประเทศไทยนะครับ โดยระบุว่าการหลอกลวงออนไลน์และการพนันออนไลน์จะเกิดขึ้นได้ต้องมีไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต อาวุธ และเครื่องกระสุน ไปจนถึงอาคารที่ทำการ ซึ่งต้องผ่านการเข้าถึงจากประเทศอื่น นั่นก็แสดงให้เห็นว่าอุปกรณ์ก่อสร้าง วัสดุก่อสร้าง แรงงาน หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ใช้ในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมดนำเข้าจากประเทศไทยนะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายรังสิมันต์ โรม ประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ได้เชิญกระทรวงมหาดไทย สภาความมั่นคงแห่งชาติ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าแม่สาย ซึ่งเกี่ยวโยงกับเครือข่ายยาเสพติดและบริษัทนอมินีที่ซื้อขายไฟฟ้ากับไทย เพื่อหารือการดำเนินการตัดไฟกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ขณะที่ตัวแทนสมช.ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมว่า มีการประชุมหารือกับกฟผ.แล้ว รวมถึงการตรวจสอบล่าสุด ยังไม่มีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะยืนยันว่าบริษัทที่นำกระแสไฟฟ้าจากกฟผ.ไปใช้นั้นกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ และในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้สัมภาษณ์ประเด็นการตัดไฟว่าหากหน่วยงานความมั่นคงชี้ว่าการไฟฟ้าเป็นภัยต่อความมั่นคง ก็พร้อมตัดไฟทันที โดยย้ำว่าจำหน่ายไฟฟ้าดำเนินการตามคำสั่งของหน่วยงานความมั่นคง ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่นายอนุทินบอกว่าหน่วยงานความมั่นคงต้องสั่งตัดไฟนั้นว่ากระทรวงมหาดไทยก็ถือเป็นหนึ่งหน่วยงานของฝ่ายความมั่นคง ซึ่งต้องมีการหารือกัน เพราะอย่างที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ก็ได้มีการบูรณาการทำงานทั้งหมดอยู่แล้ว และต่อมาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องการตัดไฟว่าไม่ใช่เป็นการโยนกันไปกันมา การตัดไฟฟ้ามีมาตั้งแต่สมัยนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายก โดยในปี หกเจ็ด นั้นได้ตัดไปบางส่วนแล้ว อย่างอำเภอแม่ละมาดและอำเภอแม่สอด ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเมืองชเวโกโกประเทศเมียนมา ส่วนที่ยังตัดไม่ได้คือการจ่ายไฟไปยังเมืองเมียวดี เนื่องจากมีนักเรียนและโรงพยาบาลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขณะเดียวกันนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเป็นประธานประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจ โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้สภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นเจ้าภาพแก้อาชญากรรมข้ามชาติรวมทั้งประเด็นการพิจารณาตัดไฟแก๊งคอลเซ็นเตอร์และหลังจากที่การประชุมนั้นจบลงนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงเลขาธิการสมช.ขอให้ส่งข้อมูลแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนไทยเมียนมาก่อนพิจารณาตัดไฟชายแดน ห้า จุดต่อมาวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ย้ำตามแนวทางเดิมว่าพร้อมสั่งหยุดจ่ายไฟฟ้าให้เมียนมาทันทีหากฝ่ายมั่นคงมีหลักฐานยืนยันว่าคู่สัญญาซื้อขายไฟในประเทศเมียนมาผิดจริงขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงแนวทางการพิจารณาตัดไฟชายแดนว่าอาจต้องใช้มาตรการตัดไฟครึ่งหนึ่งเพื่อให้กระแสไฟฟ้าตกโดยเฉพาะอำเภอแม่ละมาดกั อำเภอแม่สอด จังหวัดตากที่เกี่ยวข้องกับเมืองชเวโกโก ควบคู่ไปกับมาตรการเจรจากับประเทศเมียนมา ต่อมาในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการประชุม คณะรัฐมนตรีว่าในที่ประชุมได้สั่งให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เรียกประชุมด่วนสมช เพื่อพิจารณามาตรการต่างๆ พร้อมทั้งยืนยันว่าการตัดไฟสามารถทำได้ทันที จากนั้นในช่วงเย็นของวันเดียวกัน นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้สั่งตัดไฟที่ชายแดนไทยเมียนมา มีมติให้ตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต ตัดน้ำมัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ในพื้นที่ ห้า จุดที่ไทยขายไฟให้ประเทศเมียนมา โดยประกอบไปด้วยจุดที่ หนึ่ง จุดซื้อขายไฟบริเวณริมฝั่งแม่น้ำแม่สาย แดนฝั่งประเทศไทย อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ถึงเมืองท่าขี้เหล็ก รัฐฉานประเทศเมียนมา จุดที่สอง บริเวณบ้านเมืองแดง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ถึงเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉาน จุดที่สาม บริเวณบ้านห้วยม่วง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ถึงเมืองเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง จุดที่สี่ บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ถึงเมืองเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง และจุดที่ห้า จุดสุดท้ายบริเวณพรมแดนบ้านพระเจดีย์สามองค์ อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ถึงเมืองพญาตองซู รัฐมอญ หลังจากที่ได้มีการตัดไฟเป็นเวลามาแล้ว สี่ วัน เกิดเหตุการณ์ดังนี้ พื้นที่ ห้า แห่งตามแนวชายแดนไทย เมียนมารวมถึงเมืองชเวโกโก อำเภอเมียวดี ซึ่งเป็นที่ตั้งของธุรกิจจีนเทา ไม่มีเชื้อเพลิงขายอีก หลังฝ่ายไทยตัดทั้งกระแสไฟฟ้าเมื่อวันที่ ห้า และตัดการส่งออกน้ำมัน นี่ส่งผลให้เมียวดีไม่มีไฟฟ้าใช้ และประชาชนต้องไปยืนต่อแถวเพื่อซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันทั้งหมดมากกว่า สามสิบ แห่งในเมียวดี ปิดให้บริการ ส่วนที่เปิดให้บริการก็จำหน่ายน้ำมันในปริมาณจำกัด ซึ่งแต่ละคนสามารถซื้อได้แค่ขนาด หนึ่ง ลิตร เท่ากับขนาดขวดน้ำดื่มเท่านั้น ในส่วนของอำเภอแม่สายนั้น มีประชากรชาวเมียนมาได้เดินทางเข้ามาเพื่อเติมน้ำมันไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน และทางรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ออกคำสั่งว่าห้ามปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันใส่ถังหรือแกลลอนหรือขวด เพราะไม่ได้รับอนุญาต และในส่วนของเมืองเมียวดีนั้นได้มีกระแสว่าโรงพยาบาลไม่สามารถที่จะผลิตออกซิเจนได้ ทำให้เกิดผลกระทบกับผู้ป่วยที่ต้องการใช้ออกซิเจน และล่าสุดที่เมืองเมียวดีได้มีการระดมคนระดมกำลังเพื่อที่จะก่อม็อบต่อต้านรัฐบาลไทย โดยเรียกร้องให้รัฐบาลไทยนั้นจ่ายกระแสไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับประเทศเมียนมา มีการคาดการณ์ว่าจะมีผู้คนเข้าร่วมชุมนุมประมาณ หนึ่งหมื่น คน แต่พอถึงวันจริงมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเท่านั้น และได้ขู่กับทางการไทยว่าถ้าไม่ทำตามสิ่งที่เขาเรียกร้อง เขาจะทำการปิดสะพาน ปิดชายแดน ปิดด่าน ทุกอย่าง และไม่นำเข้าสินค้าจากไทย และได้มีคนไปแซวในโลกออนไลน์ว่าม็อบนี้คือม็อบ ห้าพัน จาร์ด หรือเปรียบเทียบกับเงินบาทไทยเท่ากับ แปดสิบ บาทเท่านั้น โดยในเพจของ Nutty Love Myanmar ได้แชร์โพสต์ของไกด์ชาวรัฐฉานคนหนึ่งสรุปได้ว่าโดยส่วนตัวผมต้องขอบคุณประเทศไทยที่คอยให้ความดูแลประชาชนชาวเมียนมามาโดยตลอด แต่อยากให้คนไทยได้เข้าใจถึงความเป็นประชาชนชาวเมียนมาว่าไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการเรียกร้องใดๆกับรัฐบาลพม่า และถึงขั้นใช้คำว่าถ้าใครออกมาเรียกร้องอาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกเลย หลังจากที่โพสต์นั้นได้แชร์ออกไปในโลกออนไลน์ วันต่อมาทางเพจนัตตี้เลิฟเมียนมาได้ออกมาโพสต์ถึงข่าวลือว่าไกด์รัฐฉานคนนั้นได้โดนจับดำเนินคดีแล้ว เนื่องจากว่าใช้ วี พี เอ็น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาล ต่อมารองผู้บังคับกองพันได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ได้โดนทางจีนเทาเนี่ยหลอกเนื่องจากว่า เขาจะเข้ามาพัฒนาพื้นที่ทำคาสิโนและสถานบันเทิง แต่ต่อมาได้กลายไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จึงเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเนี่ยเห็นแก่ประชาชนและมนุษยธรรมได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าและน้ำมันเข้ามาภายในประเทศ ซ้ำยังได้บอกว่าได้ทำการช่วยเหลือผู้ที่โดนหลอกมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นจำนวนร้อยกว่าคน โดยจะส่งต่อไปที่เมืองหลวงย่างกุ้งเพื่อส่งกลับประเทศต่อไป หลังจากนี้ประเด็นนี้จะเป็นยังไงนะครับ เราก็ติดตามกันยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าการต่อสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออาชญากรข้ามชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องเป็นการร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเมียนมาหรือรัฐบาลไทยหรือรัฐบาล ประเทศจีนนะครับ รับชมรับฟังแล้วยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย สวัสดีครับ